เจอยังเจอรูปยัง
อ่าเจอละ
คุณว่าล้อนี้ไม่เข้ากับฟูเรียไหม
ไอ้แม่งร้อยเดียวพอ
ไอ้ได้อยู่ ไอ้สวยอยู่สวยอยู่
ไม่รู้ทำไงแล้ววะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูไม่ถามใครแล้วไอ้เหี้ยจบ
ใช่ไหมแล้วก็มันสวยไง
เฮ้ยคุณหนึ่งร้อยบิตครับพี่พลมาครับพี่
มันเห็นแล้วมันขัดขัดหูขัดตาขัดใจนะ
ไม่แต่ล้อเดิมแม็กมันเดิมก็โอเค
ใช่แม็กเดิมมันก็สวยไงอันนี้ช่างลองใส่เพราะว่า
นี่นี่
มันเป็นคาร์บอน
เจ๊ถามผู้หญิงผู้หญิงคุณผู้หญิง
ครับกระเป๋า
คุณผู้หญิง
เป็นคาร์บอนไงก็เลยใส่
อ่าคุณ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 เปิดทวิตขึ้นมา แล้วคุณเลื่อนลงไปตีห้าสิบนาที
ไม่คุณถ้าถ้าเราใส่ล้อคาร์บอนมันทำให้วิ่ง
สิบนาทีจะยัง
ยกหนึ่งครับ
อันนี้จะเจอหมดละจะคือสุดละสุดละเลื่อนจนสุดเลยเลื่อนจนสุดเลย
แต่ช่างว่ามันก็พอลองเปลี่ยนแล้วมันก็
คุณว่ารอรอนี้เข้าเข้าเข้ากับรถไหม
สี่หนึ่งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
เชฟสี่เก้าสองเอาโจ๊กหนึ่งครับขอด่วน สี่เก้าสอง
กระเป๋า
ตัวนี้ พี่ขอตังค์เลย
สี่เก้า
กระเป๋าสี่สามหนึ่งครับ
ตอน ตอนกินที่มันกิบเงินได้ไหม
กิบได้ฮะ
กระเป๋าเลยนะ
กระเป๋าสี่สามหนึ่งครับ
อยากเล่นซีโก้อะ
Morning ครับเขากำลังจะไปนอน
มันมันแบบว่ากดเองไม่ได้วะ
เห็นใน stream เลย bye bye เพิ่งสั่งโจ๊กไปกิน
อ๋อมันเลือกได้
ขอบคุณหนึ่งร้อย bit ครับ เฮ้ยขอบคุณอีกสองร้อย bit ครับ คำซามิดา ลูกชิ้นเหรอหมายถึงให้เขากินลูกชิ้น <laughs> ลดน้ำหนักอยู่
เงาะ ไอ้เฟซบุ๊กถ้าตอน Facebook กูเป็น partner ดีใจกูตายเลย
อยากกินกุ้งเผาอ่ะทำไมเหมือนได้ยินเสียงรถ
จริง
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าเฟซบุ๊กเป็น partner ยินดีใจกูตายเลย เปิดทวิต
เออเออฆ่ากันไปเพื่อนเราฟาร์มเราฟาร์มเราฟาร์มใครไม่มีของอะไรฟาร์มฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลย
กูขาดแค่ red dot อะเจอบอกด้วย
จริง
red dot หรอ
ไอ้เหี้ยถ้าเฟซบุ๊ก partner ดีใจกูตายเลยอะ
รถมาระวังขวายิงยิงรถยิงรถไล่รถขวาไปด้วยยิงไล่รถขวาด้วย
เจ็บสวยหลงไอ้ที่ไม่น็อกแน่วะน่าจอหลังเนินน็อก
ไหน
เขานี้เขานี้
บอลหยาดบอลโล่งอ่ะ
เออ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 เขารู้เขารู้เขารู้ตัวอยู่
บอลคูณหกอยู่นี่นะ
ได้แล้ว
เอาข้าวผัดครับ
เฮ้ยข้างบนวิ่ง
ห้าสี่แปดเอ้ยห้าสี่เจ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งค่ะ
บ้างพี่
เราเราเรา
พี่บ้างพี่ผมส่งบิดไปพี่
หนึ่งแปดหนึ่ง
ถุงระวังระเบิด
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กูว่าโปรตัวนะไอ้เหี้ย
ใช่มันยิงโคตรเวอร์
พี่บ้างพี่
โปรตัวนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยิงจากไหนอ่ะ
ด้านบนอย่าออกไปเล่นนอกบ้านดิ
กูอยู่หน้าห้องน้ำเอง
พี่
บาลาบอลใจด้วยสวัสดีค่ะโอ้ย
มันเห็นชั้นสองไอ้ถุงมึงกับกูต้องไหวบนพีกอะ
สี่สามหนึ่งครับ
เอ้า
สี่สามหนึ่งครับได้ยินไหม
ลงมาแล้วเหรอ
ยังยังมันเห็นชั้นสอง
อ๋อชั้นสองชั้นสอง
สองสี่ห้าครับ
สามเอายังพร้อมยังจะพีกอะ
เขาแตกเขาแตก
อยากหยอดระเบิดไว้ที่
ระวังมีรถมาช่วยมันทางซ้าย
เออช่างแม่งฮะ
แม่งโดนชุลมุนวุ่น
ไปเอา A ไปไปเอา A ไปไปไปล็อก A อ่ะไปล็อก A ใกล้อ่ะเดี๋ยวพี่แฟดให้
มันเหมือนเหยียบเก่าระเบิดใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แฟดให้เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปใน site เดี๋ยวพี่แฟดให้เลยน้อง
ระเบิดแตกคนไม่ตายเฮีย
มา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 
กูตายเอ้ยพี่จูผม drop ให้พี่
หล่อจังวะเหี้ย
น้องน้องน้องรัก
ต่อไปนี้ทุกราชการมันแถบ
ไปเลยน้อง
รอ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 
พี่พี่ให้ผมเอาไซเดินยิงเหรอมาดิ
พี่ปีบี ไอ้เหี้ยน้องกูมันสุดดีวะไอ้เหี้ย เอาแฟรงเอาแฟรงเอาแฟรง
พี่นี่ไม่คิดจะห้ามน้องเลยนะ
เขาหล่อเท่เลยวะ
เคเค
บอกอะไรบอกอะไร
คนไทยไม่เคย stream เราอะ
คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา ไม่เอาจะฟังเพลง คนที่เรารักเหรอ
มันต้องกดเลือกภาษาไทย
แต่ก่อนอะเขาจะเลือกคนที่เรารักนะ แต่ถ้าเป็นตอนนี้ใช่ไหมเขาจะเลือก
คนที่รัก
คนที่เรารัก และคนที่รักเราทั้งสองเลย ถ้าไม่ได้ทั้งสองก็ไม่มี ก็ไม่เห็นเป็นไร มันต้องมี มันต้องมีดิ ดาโรเดโต เดี๋ยวดาพาไปแง้นใหม่นะ อุ้ยพูดไอ้พูดได้ไหมอะ
ไม่เฟี้ยว
นี่หมอไร
ไปเลือกเตียงได้เลยครับ
คิวว่าใช่หมอคนนี้ปะ
ครับหมอฮะ
หมออะไรหมออะไร
หมอไรอะ
คุยอะไรกัน
ปะ ใช่ปะ
แสดงว่าไม่เฟี้ยว
หมออะไรไม่ใช่
หมดละ
อ๋อไม่ใช่คนนี้หรอ
ไม่ใช่คนนี้คืออะไร
มีบัตรแกงไหม
ไอ้เหี้ยไม่เฟี้ยว
ที่คุยกับยูอะ
ก็ก็หมออะไร
คนนี้หรอ
ไม่ไม่ได้คุยแบบนั้น
ขอบคุณสามร้อยบิตครับ
ไม่มีอ่ะ
มีเปล่า
พอ
ทำไมทำไม
บีดอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวตีเลย
มีตั้งนานแล้ว
กระเป๋าเดียวลงหน้าไปเอา
หนึ่งพันห้าสิบหืม
คูณสิบไป วันนี้บิดมาเท่าไหร่คูณสิบไปเลย
หนูอะไร
ปวดหัวเลยนะคืนตายเลยนะ
ไม่ได้ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
พูดเยอะเลยเอา
ทิ้ง
นี่สเท่เฟี้ยว
อะไรครับคุณผู้ชาย
จกหนึ่งครับพันหนึ่งครับ
หนึ่งสอง
สี่สามหนึ่งครับ
แปดเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณค่ะ